Seoul Inside วันนี้ก็ยังจะมีเรื่องของซงจุงกิ และอีเวนท์ที่เขาไปออกมารวมถึงโปสเตอร์จ๋าใครอยากได้รอติดตามห้ามเปลี่ยนช่อง
บรรดาแฟนคลับต้องห้ามเปลี่ยนช่องหนีไปไหนครับติดตามกับพี่ออมใน Seoul Inside ครับ
ใช่แล้วค่ะย้ำกันอยู่ทุกวันช่วงนี้มีโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นของจุงกิมาแจกอ้าวห้ามเปลี่ยนช่องหนีนะคะรอสักครู่หนึ่งมีข่าวเขามาฝากกันก่อนเลยนะเพราะว่าไปร่วมอีเวนต์มานะคะซึ่งก็มีประธานาธิบดีหญิงของเกาหลีใต้ไปร่วมงานด้วยงานนี้เขาสร้างความประทับใจไว้เพียบเลยล่ะค่ะ ซงจุงกิพระเอกหนุ่มแห่งซีรีส์ DescendantsoftheSun ยังคงตอกย้ำความเป็นซูเปอร์สตาร์หนุ่มเบอร์หนึ่งแห่งวงการบันเทิงเกาหลีใต้นะคะในเวลานี้ด้วยการไปออกงานร่วมกับปาร์คกึนเฮประธานาธิบดีหญิงของเกาหลีใต้ค่ะโดยซงจุงกิและผู้นำเกาหลีใต้ได้พบกันที่งาน K-Style Hub Traditional Korea Cuisine Cultural Center ค่ะซึ่งจัดขึ้นที่องค์กรการท่องเที่ยวเกาหลีที่อยู่ในกรุงโซลค่ะ ซงจุงกิรับหน้าที่เป็นทูตส่งเสริมวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวก็เป็นปลื้มมากเลยนะคะที่มีโอกาสได้ต้อนรับประธานาธิบดีปาร์คกึนเฮ ส่วนประธานาธิบดีหญิงคนแรกของเกาหลีใต้ก็ได้กล่าวชื่นชมพระเอกหนุ่มในทันทีที่ได้พบหน้าเลยค่ะโดยเธอได้กล่าวกับซงจุงกิว่าดิฉันมีความสุขและมีความยินดีมากที่ได้เห็นคุณรับใช้ชาติอย่างตั้งใจและหลังจากที่เสร็จสิ้นการรับใช้ชาติแล้วก็ยังคงสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศบ้านเกิดอย่างสม่ำเสมอส่วนการมาทำงานเพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวทั้งๆที่มีงานในวงการที่ยุ่งขนาดนี้ก็แสดงให้เห็นว่าคุณคือคนหนุ่มที่มีความรักชาติจริงๆไม่ได้รักชาติแต่เพียงแค่ในละครเท่านั้นซึ่งคำชมจากผู้นำเกาหลีใต้ก็ทำให้ซงจุงกิภาคภูมิใจและสีหน้าก็มีรอยยิ้มอยู่ตลอดงานเลยแหละค่ะ
이게 제일 이쁘네요.
โอ้โห เป็นยังไงล่ะคะ เป็นพระเอกทั้งในจอและนอกจอเลยทีเดียว เอาอย่ารอช้ากติกามาแล้วในเรื่องของการแจกโปสเตอร์นะคะ Descendants of the Sun Series สุดฮอตตอนนี้ พร้อมกับลายเซ็นของจุงกิ หรือว่ากัปตันของเราด้วยนะคะ รีบเข้าไปเลยที่ Facebook ของ True Vision คุณจะมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลนี้ ก็ร่วมกิจกรรมกันได้นะคะ ตั้งแต่วันนี้เลยจนถึงวันที่ 22 เมษายนนี้ค่ะ
สามารถติดตามชมนะครับ Descendants of the Sun ได้ทุกวันพุธและก็พฤหัสบดีเวลา 19:50 น.นะครับทุ่ม 50 นาทีฉายเร็วที่สุดในไทยเลยครับดูก่อนใครทางช่อง KBS World HD หมายเลข 143 แล้วก็ 232 ครับและช่อง KBS World หมายเลข 245 ครับ
โอ้โห นี่นะคะ เป็นยังไงคะ ข้อมูลของเรามาขนาดนี้แล้วห้ามพลาดเด็ดขาด คลิกเลย คลิกเลยนะคะ